สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ในตอนนี้ก็จะมีข่าวเยอะๆของคุณหลิวเฉียวอี้เต็มฟีดเลยของ Sohu Entertainment นะคะ ก็น่าจะเป็นนักแสดงอีกท่านหนึ่งซึ่งเรียกได้ว่าไม่มี hater <laughs> ไม่มีกลุ่มแบบ anti อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ยข่าวของคุณหลิวเฉียวอี้จะเป็นข่าวในด้านดีทั้งนั้นเลย ส่วนข่าวที่มีคนแซวว่าเป็นลุงเป็นออร่าพ่อบ้างอะไรอย่างงี้ ก็เป็นในแนวอารมณ์ดีนะ เขาแซวกันในอารมณ์ดี ไม่ได้แซวกันในแนวแบบที่เราจะรู้ว่าสำนวนของ hater หรือว่า anti เวลาเขาเขียนถึงดาราที่พวกเขาไม่ชอบ มันจะเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ ซึ่งมันไม่ได้มีบรรยากาศนั้นในข่าวข่าวของคุณหลิวเฉียวอี้นั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นอะไรดีๆนะสำหรับนักแสดงคนหนึ่ง ซึ่งก็เรียกได้ว่าได้รับความรักจากประชาชนนะคะ ดูละครแล้วก็ไม่มีจุดไหนที่จะต้องมาตำหนิอะไรประมาณนี้ละค่ะเอาละค่ะ ทักษะการแสดงนะคะของคุณหลิวเฉียวอี้ในลวงเล่ห์เสน่ห์ดอกทอก็ได้รับคำชื่นชมนะคะ เป็นอย่างยิ่งเลยว่าเขานั้นทำให้บทนะคะของตัวละครเสิ่นไจ่เย่มีชีวิตชีวามากเลยนะคะ การแสดงออกไม่ว่าจะเป็นแม้กระทั่งการกระพริบตานะคะ สายตาที่สั่นไหวเวลานางเอกบอกเขาแต่ละครั้งว่าเออท่านไปเถอะหรือไม่ก็ข้าต้องไปแล้วอะไรเงี้ย สายตาของเขาก็จะมีความแสดงสะท้อนอารมณ์ น้ำตาเริ่มเอ่อขึ้นมา แต่ก็น้ำตาไม่ไหลนะเพื่อนๆ คือมันเอ่อขึ้นมาก่อนมีความนิ้วกระดิกนะคะ ริมฝีปากกระตุกประมาณว่าอยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็ <laughs> ไม่ได้พูดออกไป เออแบบเออบางทีเราก็รู้สึกว่าพอสอจีนเนาะ พี่สาวจีนเขาก็มีความละเอียดอ่อนในการดูซีรีส์มากเลยนะคะ คือแบบแบบสังเกตแม้กระทั่งริมฝีปากกระตุกอะไรประมาณนี้ เอาละค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ หลิวเฉียวอี้รับบทเป็นเสิ่นไจ่เย่นั้นฝีมือการแสดงของเขายอดเยี่ยมมากเลยนะคะ มีแต่คนชมค่ะ นี่คือพรสวรรค์ที่แท้จริงนั่นเองนะคะ นี่ก็มาดูเนื้อความกันบ้างดีกว่านะคะ อย่างบางข้อความบางบทความก็บอกว่าเนี่ยแค่ดูฉากเนาะก็รู้แล้วว่าตัวละครเสิ่นไจ่เย่นั้นมีความซับซ้อน ตัวละครมีความมีมิติมากพอสมควรเลย มองเผินๆแล้วเขาเป็นเพียงแค่เหมือนกับขุนนางใหญ่โตนะคะ แต่ว่าเป็นขุนนางที่มีความคิดทรยศต่อองค์ชายองค์อื่นตลอดนะ คิดหาหนทางที่จะยึดอำนาจมาให้คนที่เขาต้องการจะให้ขึ้นสู่อำนาจ แล้วก็ต่อสู้กับศัตรูทางการเมืองของเขาทุกวันเลยนะคะ ตัวละครตัวนี้ใบหน้าของเขาต้องเย็นชาดุจน้ำแข็งทุกวัน ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความคิดอยู่ตลอดเวลา แล้วก็คำพูดคำจาพูดแปลกๆนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าคำว่าคำว่าเลว แทบจะถูกสลักไว้บนหน้าผากของตัวละครตัวนี้เลย <laughs> เออเพื่อนๆไม่งงใช่ไหม แต่ตัวละครตัวนี้เป็นพระเอกนะเพื่อนๆถึงแม้ว่าจะมีคำว่าแบบเออโกงหรือว่าเลวอะไรเงี้ยอยู่บนหน้าผากของเขา แต่นี่คือตัวพระเอกนั่นเองค่ะ เพราะว่าความจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นไง เขาอะนะคะโหดๆก็จริงเขาดูว่าจะเลวก็จริงเขาดูว่าจะมีความเขาเรียกอะไรหาหนทางยึดอำนาจจากคนที่อยู่ในอำนาจในตอนนี้ก็จริงแต่เขายึดไปให้คนอื่นยึดไปให้คนที่ที่มีความเป็นเขาเรียกอะไรอนาคตของจักรพรรดิที่ดีเขาจะยึดไปให้คนนั้นก็คือองค์ชายสี่เพราะว่าเขามีหัวใจที่คิดถึงประเทศชาติแล้วก็เหล่าบรรดาประชาชนนั่นเองนะคะดังนั้นทุกการกระทำเนี่ยก็ล้วนมุ่งหมายที่จะโค่นล้มพวกพวกที่ก่อให้เกิดความเรียกว่าพวกกังฉินนะเพื่อนๆก็อย่างรัชทายาทเองยังทำแอบทำเหมืองเนี่ยผิดกฎหมายแล้วก็แอบเปิดบ่อนการพนันเอาไว้ฟอกเงินนะคะภาษาง่ายๆซึ่งมันบั่นทอนความมั่นคงของต้าฉีของประเทศชาตินั่นเองเขาก็เลยต้องจัดการนั่นเองค่ะเป็นผู้ที่เรียกได้ว่ามีบทบาทสองหน้าได้อย่างดีทีเดียวนะคะแล้วก็หลิวเฉียวอี้นั้นทำให้เกิดความแตกต่างขึ้นมานะคะอย่างดูมีชีวิตชีวามากขึ้นค่ะพูดง่ายๆนะคะก็คือในตอนที่เขาถูกบังคับในเวอร์ชันละครถูกบังคับให้แต่งงานกับเจียงเถาหัวเขาก็ปฏิบัติต่อองค์หญิงด้วยสีหน้าเย็นชาพดๆเลยค่ะเมื่อเขาพบกันครั้งแรกนะคะเขาก็หันหน้าหนีประมาณว่าเหยียดหยามแล้วก็พูดว่าข้าไม่เก็บคนเกียจคร้านไว้ในคฤหาสน์ของข้าหรอกนะพูดอย่างนี้เลยน้ำเสียงดูถูกเหยียดหยามของเขาแทบจะพลั่งพลูออกมานะคะเป็นผู้ชายปักจัดค่ะ <laughs> มีคำว่าเลวสลักไว้ที่หน้าผากนะคะเมื่อเขาเหลือบมองนางเอกของพวกเราเนี่ยความใจร้อนก็ทำให้ใครเห็นคือที่แบบดูหน้าแล้วก็ต้องเหงื่อตกแทนเจียงเถาหัวเลยนะคะประมาณว่าโอ้ยแต่แล้วตูจะรอดไหมวะเนี่ยนะคะแต่ว่าเมื่อเขาหันกลับมาตอนที่เขานั่งอยู่คนเดียวในห้องหนังสือห้องทำงานของเขาไปจ้องมองภาพภูเขาแม่น้ำนิ้วสวยๆของเขาลูบไล้ไปตามเส้นขอบของภาพอย่างแผ่วเบานะคะแววตาที่หนักอึ้งของเขาทำให้ทุกคนเข้าใจได้ทันทีว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ผู้ชายเลวร้ายอะไรเลยค่ะเขาแค่เสแสร้งภายนอกเท่านั้นนะคะแค่การเปลี่ยนแปลงในแววตาแล้วก็แบบเออการการ movement ของเขาอะการเคลื่อนไหวนิดๆหน่อยๆของหลิวเฉียวอี้ก็ทำให้เห็นถึงความอะไรเนี่ยความเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ของตัวละครได้อย่างหมดสิ้นเลยนะคะซึ่งก็ผู้ชมก็สามารถสัมผัสได้โดยที่ไม่ต้องอธิบายเป็นคำพูดแต่ว่าเข้าใจได้นั่นเองค่ะสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือในกระบวนการที่เขาแล้วก็เจียงเถาหัวนั้นเอ่อเขาเรียกว่าต่อสู้กันจนกระทั่งค่อยๆตกหลุมรักกันนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยการต่อสู้ก็คือเจียงเถาหัวต้องการแค่จะเอาชีวิตตัวเองให้รอดเพื่อจะได้ไปเอายาบรรเทาพิษทุกๆเดือนนะคะมันต้องมีข้อมูลไปให้แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของน้องชายส่วนทางด้านพระเอกนี่ระแวงไปหมดกลัวว่าเจียงเถาหัวนั้นจะมาสร้างปัญหาให้กับแผนการใหญ่ของเขาอะไรเงี้ยนะคะก็เรียกได้ว่าโอ้โหค่ะต่อสู้กันละกันนะคะในตอนแรกทั้งคู่ก็ต่อสู้กันด้วยไหวพริบแล้วก็ความกล้าหาญค่ะเขาจงใจนะคะตั้งใจสุดๆทำให้เจียงเถาหัวนางเอกของพวกเราลำบากทั้งลำบากกายลำบากใจเลย แต่ว่าเมื่อเห็นว่านางโกรธแล้วก็คือโกรธแต่ไร้เรี่ยวแรง เขาก็จะแอบยิ้มพอใจนะคะ รอยยิ้มนั้นก็ดูเยาะเย้ยค่ะ แล้วก็แฝงไปด้วยความชื่นชมเหมือนกันนะ ก็คือทำไมอ่ะ เป็นถึงระดับองค์หญิงตอนแรกเขาไม่เข้าใจ ชีวิตขององค์หญิงคนหนึ่งทำไมต้องยอมมาทำในสิ่งแบบนี้แบบนี้แบบนี้ด้วย ซึ่งทำให้เขาก็หันมามองดูเจียงเถาหัวของพวกเราว่าเออ ผู้หญิงคนนี้น่าสนใจทีเดียวนะต่อมาเนาะพวกเขาก็ร่วมมือกันเพื่อจัดการกับพวกขุนนางคนอื่นๆนะคะ ได้อย่างเหมาะสมเลย แล้วก็ยามค่ำคืนก็แน่นอนเขาอยู่บ้านเดียวกันนะคะ ถึงแม้ว่าในละครจะไม่ได้ featuring กันมาจนกระทั่งวันหย่าอะไรก็ตาม แต่ว่าทั้งคู่ก็มักจะอยู่ด้วยกันมาหารือกันถึงแผนการต่อไปมาตรการการรับมือในห้องลับนะคะ แสงเทียนสะท้อนบนใบหน้าของพวกเขานะคะ ตัวเขาเองเนี่ยก็มีความตั้งใจฟังว่าเจียงเถาหัวนั้นจะวิเคราะห์สถานการณ์หรือว่าพูดอะไรออกมา แต่ถามว่าเขาเชื่อเจียงเถาหัวหมดไหมก็ไม่ได้เชื่อ แต่ถามว่าเขาทำบ้างไหมทำ <laughs> ก็ทำตามที่เจียงเถาหัวแนะนำบ้างบางอย่าง แต่ว่าสิ่งที่เจียงเถาหัวแนะนำนะ เพื่อนๆสังเกตได้เลยนะ นางเอกฉลาด แต่นางเอกมักหาเรื่องให้ตัวเองนะคะ ต้องเจ็บ หรือไม่ก็แบบ เออ เกือบไม่รอดอะ โชคดีที่มีพระเอกไปคอยช่วยอยู่นะคะแล้วก็ในเวอร์ชันละครเจียงเถาหัวของพวกเราลงน้ำสองครั้งก็แทบจะตายทั้งสองครั้ง <laughs> ขึ้นมาไม่ได้เพื่อนๆงงปะคะตายแล้ว ฉากลงน้ำฉากแรกก็ยังโอเคโอเค มันมีเถาวัลย์ใต้น้ำพันขาอยู่โอเค พระเอกของเรารีบลงไปช่วย ก็ไม่ได้มีฉากจูบใต้น้ำทีนี้พอฉากที่สองตอนที่นางเอกตัดสินใจกระโดดลงไปช่วยชิงไทย โอ้ตอนแรกนึกว่าจะเป็นฉากสวยงามเนาะพาเพื่อนขึ้นมาได้คือพาชิงไทยขึ้นมาได้งามๆแต่ที่ไหนได้เพื่อนๆค่ะนางเอกหมดอากาศที่จะหายใจก่อนแล้วหนูลงไปทำไม <laughs> ไปก็เป็นภาระให้กับพระเอกอีกพระเอกก็ต้องลงไปจุ้งนะคะ แล้วก็ลงไปคนเดียวไม่ได้เพราะว่ามีชิงไทยด้วย เพราะฉะนั้นลูกน้องอีกคนหนึ่งนะคะจานลูกก็ต้องลงไปด้วยเช่นเดียวกัน โอ้ยขำบางทีเราก็ขำตะกะความฉลาดความกล้าหาญของนางเอกมากเลยนะคะแซวๆไปพอเป็น <laughs> พอเป็นกระใสนั่นเองค่ะเอาละค่ะก็เรียกได้ว่าทักษะการแสดงของหลิวเฉียวอี้กลับมานะคะก็เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญ ซึ่งทำให้เรื่องนี้มีคนพูดถึงเยอะนั่นเองค่ะแล้วก็แน่นอนดึงดูดความสนใจด้วยนะคะ แล้วก็การแสดงที่แข็งแกร่งของเขาเขาเรียกได้ว่าหลับตาก็น่าจะเล่นบทอย่างนี้ได้แล้ว เพราะส่วนใหญ่จะได้รับบทที่เป็นพระเอกค่อนข้าง มีความโหด มีความร้าย มีความฉลาด เพราะว่าหน้าตาเขาดูแล้วมันโง่ไม่ได้เพื่อนๆดูได้เลย แล้วก็ดูแล้วก็จนไม่ได้ เป็นพระเอกที่ต้องเล่นในตำแหน่งสูงๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็แน่นอนเออ <laughs> เป็นเทพได้เป็นอะไรได้ แต่ว่าเป็นผู้ชายจนๆไม่ได้สำหรับหลิวเฉียวอี้มัน character ไม่ได้นั่นเองค่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวเราก็รอดูเรื่องอื่นนะ เรื่องที่จะมาใหม่เนี่ย ที่แสดงคู่กับคุณเซเว่นนะ คุณเซเว่นฐานซงอินก็บทคล้ายๆกัน พระเอกของพวกเราก็มีตำแหน่งใหญ่โตเป็นขุนนางอีก แล้วก็แถมนิสัยก็เจ้าเล่ห์อีก เพื่อนๆค่ะ เนี่ยนิสัยโซนเดียวกันหมดเลย เพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะต้องแบบหลังจากนี้เนาะ ถ้าคุณหลิวเฉียวอี้มีโอกาสในการเลือกบทมากยิ่งขึ้นก็ ถ้าอยากจะแบบเออเปลี่ยนแปลงบ้าง ฉีกแนวบ้างไปเป็นบัณฑิตบ้าง เออ ไปเล่นเป็นบัณฑิตบ้างอะไรบ้างเนี่ย ก็คือรับบ้างก็ได้เนาะ <laughs> หรือว่ายังไงดีหรือแล้วแต่ละกันนะคะ เพราะว่าไอ้ละครแบบเนี้ยคือละครที่พระเอกมีความร้ายๆโหดๆมันขายได้ทุกยุคไง เพียงแต่ว่าบางทีแล้วเราก็คิดแทนคุณหลิวเฉียวอี้ว่าเขาจะเบื่อหรือเปล่านะเล่นบทเดิมๆคล้ายๆกันไปทุกเรื่องอะไรแบบนี้นะคะก็แน่นอนช่วงนี้น้ำขึ้นให้รีบตักนะคะ ก็ดีใจกับคุณหลิวเฉียวอี้ด้วยมากๆเลยละค่ะ แล้วก็ได้เห็นเนาะไลฟ์สไตล์เดี๋ยวนี้แหมมีการขับรถสปอร์ตด้วยนะโน่นนี่นะคะ <laughs> เออไม่เขามีการทำเหมือนกับคลิปสั้นๆ เป็นการแนะนำไลฟ์สไตล์ของคุณหลิวเฉียวอี้นะคะ ซึ่งก็ดูแล้วเขาก็เป็นผู้ชายติดดินคนหนึ่งนะ ดูแล้วง่ายๆ แต่ว่าข้าวของเครื่องใช้ที่เขาใช้ก็คือเป็นแบรนด์หมดเลยเพื่อนๆ <laughs> แต่ว่าเขาทำตัวติดดินอยู่นะ ติดทำตัวติดดิน แต่ว่าของใหญ่ๆที่เขาใช้อะมันก็เป็นแบรนด์หมดนะคะ ก็เป็นธรรมดาเนาะของคนที่แบบอยู่ดีกินดีเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าทางพื้นฐานครอบครัวไม่รู้นะ เพราะว่ายังไม่มีเอ่อทางด้านของข่าวบันเทิงไปขุดมาหรืออะไรมานะคะ ก็ไม่รู้ว่าแบบเอ่ออย่างดาราบางท่านเราก็จะรู้ใช่ไหมครอบครัวแบบเออมีธุรกิจโน่นนี่ หรือว่าเป็นแบบเออข้าราชการหรือว่าเป็นแบบอะไรเงี้ย แต่ว่าพื้นฐานครอบครัวของคุณหลิวเฉียวอี้ก็ยังไม่ได้มีข้อมูลอะไรขึ้นมานะคะ บนโลกอินเทอร์เน็ต ถ้ายังไงเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รู้กันนะคะ แต่มันก็ไม่ไม่ได้มีอะไรสำคัญหรอกเพื่อนๆ เพราะว่าเราดูละครเราก็จะดูแค่ว่าเขาแสดงสมบทบาทไหมแล้วก็มันแบบเหมือน เหมือนเราได้ดูคนที่เราชอบคนหนึ่งอะเล่นละครอะไม่ได้มีอะไร เพราะฉะนั้นที่บ้านเขาจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไร ขอแค่เขาแบบเออมีข่าวดีๆอยู่ตลอดเนาะมีผลงานให้เราดูอย่างต่อเนื่องก็โอเคแล้วนะคะ ส่วนอย่างอื่นๆก็แค่เป็นกำไรเท่านั้นเองที่เราจะได้รู้เกี่ยวกับข้อมูลของนักแสดงที่พวกเราชื่นชอบผลงานของเขานะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ รักษาสุขภาพกันดีๆนะคะ จะได้ดูซีรีส์เป็นเพื่อนกันไปได้เรื่อยๆค่ะ อย่าลืมขยับเนื้อขยับตัวนะคะ ดูซีรีส์อ่ะอย่าให้เกินแบบเออนอนนอนดูไปหนึ่งชั่วโมงลุกบ้างนะคะ กระโดดโลดเต้นบ้างอะไรบ้างให้ร่างกายมีความเคลื่อนไหวนะคะ จะได้สุขภาพแข็งแรงเลือดลมไหลเวียนดีค่ะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงหวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ